ตอนนี้นะคะอยู่ที่เขางู อากาศดีมากเลย พาน้องจัสมิน น้องจัสติน น้องมินด้า น้องจัสติน่า มาเที่ยว ให้อาหารลิง วิ่งเล่นกันใหญ่นะดู ไปสิลูกปะ กลับบ้านแล้วนะคะ
อยากกินเฟรนช์ฟราย
วิ่งคนละทางเลย
มาแล้ว
ป้ากลับบ้านลูก หนูเอารองเท้าเจ๊ไปทำไมอะลูก หืม ให้เจ๊มินด้าไปลูก ไปเร็วไป เร็ว ปาหิวแล้วปะ น้องมินด้าใส่รองเท้าลูก คนเริ่มเยอะมากขึ้น ขณะนี้เวลา 4 โมงนะคะ ไปเฮียไปลูก